ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษชวนสวมชุดไทยเที่ยววัดใกล้บ้าน กระจายรายได้สู่ชุมชน ลดอุบัติเหตุทางถนน นายสุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานเปิดงานประเพณีสงกรานต์ศรีสะเกษสงกรานต์เฟสติวัล งานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออนุรักษ์ ส่งเสริมและสืบสานประเพณีสงกรานต์ตามแนวเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ่านการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคีเครือข่าย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า สงกรานต์คือการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ปีใหม่ตามความเชื่อของไทย ประเพณีสงกรานต์มีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณคู่กับตรุษ จึงมักเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์หมายถึงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปัจจุบันกำหนดวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีเป็นวันสงกรานต์ โดยในปีนี้ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ รัฐบาลจึงผลักดันยกระดับประเพณีสงกรานต์ให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ตามแนวคิดการขับเคลื่อนงานประเพณีในประเด็นสร้างการรับรู้งานเทศกาลประเพณีเฟสติวัลของไทย เพื่อนำมาต่อยอดในการสร้างมูลค่าเพิ่มของประเทศ จังหวัดศรีสะเกษใช้พื้นที่จัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมในประเพณีสงกรานต์เพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงาม สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนสืบสานประเพณีสงกรานต์ เช่น การทำบุญตักบาตร การสรงน้ำพระพุทธรูป ขอพรผู้สูงอายุ การละเล่นพื้นบ้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งการรณรงค์แต่งกายด้วยชุดผ้าไทย ผ้าท้องถิ่น เสื้อลายดอก ชุดไทยย้อนยุค ที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทย สงกรานต์วิถีใหม่แต่งไทยเที่ยววัดใกล้บ้าน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทย การสร้างรายได้หมุนเวียน และกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชน และที่สำคัญ คือเป็นการลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้จากการเดินทางท่องเที่ยวอีกด้วย ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน